โอเค
ถ่ายไปนู่นเลยไม่มีเลย
มีสองวิดีโอ
ต้องย้อนกลับไปที่จุด
ถ่ายไปไหน
ถ่ายเอาไว้เก็บ
ถ่ายแล้วก็ก้มไป
ถ่าย
เวลาถ่ายก็ต้องถือสูงๆอย่าก้มไปก้มมา งั้น
ปวดแขน
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกล้องสั่นมากเลย แบบใกล้ๆแบบ
อืม
ไลท์โบ
ไปถ่ายกับพ่อไหม อะไร
อืม
ไลท์บอล ชี้ไปถ่ายกับพ่อไหมนะพ่อชวนแล้ว
อืม
เขาบอกว่า light is ball
พ่อบอกให้ไปถ่ายกับพ่อไอ้ชี้อ่ะ
โอเค
เขาว่า
เย้ไอ้ลูก
เฮ้ยระวังรถ
ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ยุคที่โคตร
ขนาดแต่อาคารยังหลงทางเลยมอตัวเอง
อ่า
เพราะว่าไม่เคยเข้าไป
เนี่ย
เรียนมาสามเดือนเลยเข้าไปแค่ข้างหน้า
ก็ไม่ได้
สาม
แบบว่าใช้ชีวิตศึกษาอะไรนะพออยู่นี่แล้วก็เหมือนเดิม
เอ่อสามเดือนสี่ปี
ก็ปกติ
ก็แค่อยู่ในกรุงเทพเฉย
คนที่นี่เขาก็ปกติเหมือนบ้านเราแหละ
อืมฮะ
ๆอืมก็ไม่ได้ว่า เหยียดเหยียดอะไรคนที่ไม่มีตังค์มากกว่าเราก็มีนะ
เออ ใช่
ดูดูตอน
เคยดูคลิปแบบที่เขาสัมภาษณ์เด็กมากรุงเทพเอาเงินมา
เออ
เท่าไหร่ต่อวันหนึ่ง
อืม อ๋อเราสัมภาษณ์คนมีตังค์ไง
บางคนก็ร้อยหนึ่ง บางคนก็สี่สิบห้าบาท
อ่า
ปกติ standard ทั่วไป
เขาคอนเทนต์หรือเปล่า
เนี่ยที่เต็มแล้วน่ะ
ฮะ
ที่ดูดิที่นี่มีหญ้าด้วย
อ่า ก็ ก็เป็นปกติ เอาไว้เล่นหมากรุกก็มา
ที่นี่เขาบอกว่าระวังอุโมงค์แล้วนะอุโมงค์แถวทางออก
อ่า อุโมงค์แต่ละทางออกที่นี่ ที่มันเอ่อ
มันไม่มีอุโมงค์
อ่า ฮะ อืม
ทำไมเขามีห่วงยางให้อันเดียวถ้าสมมตินักศึกษาตกพร้อมกันสิบห้าคน
กดตกพร้อมกันสิบห้าคน
พวกนักอันนั้นเล่นบานาน่าโบ๊ทแล้ว
เล่น อ่าฮะ
อันนี้คือคอนโดหรือโรงเรียน
อ่ะ
ที่นี่ไม่มีแอร์เลย
รู้ รู้สึกเหนียวไหม
เหนียวเดี๋ยวมันชื้นไง
ข้าวเหนียว
มันชื้นไง
อ่า
ได้
ตาที่นี่นะ
ที่นี่แอร์เย็นมากเลย
ว่า ไม่เห็นมีแอร์เลย
นี่แอร์เย็นมาก
อยู่ข้างในห้อง
อ่า
ก็มีทางเดินเดิน
อ่า
ก็คือว่างๆก็เข้าห้องไว้แอร์ไปกินกาแฟเล่นได้
ต้นใหญ่มาก ต้นก็คือแบบใหญ่ที่สุดอะ
เข้าไปนั่งเล่น
จะใหญ่ไปไหน
โอ้มันก็ปกติอะ
ไม่ไม่ไม่เรียกว่าใหญ่
ราคา
อ่า
ไม่เรียกว่าใหญ่
อี พี หนึ่ง
เรียกว่ามันเป็นสัดเป็นสัดส่วน
แต่ราคามันมันโหลง
มาสำรวจมหาลัย อีพีหนึ่ง
ไม่หลงเป็นครึ่งวงกลม ต้องไปดูขอนแก่น โลนี้
จริงๆ มหาลัยกรุงเทพ
มานี่ก็น่าจะเป็นที่เนี่ย
ม. กรุงเทพ ที่แบบ
ตัวนี้เป็นตัวยูตัวนี้มันจะเป็นตัวยู
ก็ไม่เชื่อ อ่า
โค้ง
แล้วเราเนี่ย
สภาพนี้น้อง
จะทำยังไง
มีเดียวแล้ว
ทำอะไรคุณก็กลับกล้องดิคุณจะถ่ายกล้องหลังทำไม
ฮะ
ก็กลับกล้องสิ
ไม่ถ่ายวิดีโอ
ก็กลับกล้องไง
กล้องหน้าก็มี
เออ โอ้ ก็กลับกล้อง
อืม เอา อะไรวะ
กลับกล้องหมายถึงกลับกล้องตรงนี้
ไอ้ถ่าย
ไม่ได้โทรศัพท์ลงมา ที่นี่จะสวยนะแต่จะมีแดด
มือของมันกลับกล้องไม่ได้
อืม
โอ้กระจอก
ก็
อันนี้จะถ่ายให้ ลง YouTube
อืม
สองพันคนดู
อืม
ทำไมที่นี่นักศึกษาก็ถึงมาทำ
เห็นหน้าชีครั้งแรก ถ่ายคลิปยาว
ตรงศาลา
ประมาณไม่ต้องยาวมาก ขี้เกียจทำขี้เกียจ ขี้เกียจทำเยอะโอ้ยฝนตก
มาแล้ว ไปรถไป
โอ้ยขาที่อย่าง อ๋อไม่
อ่ะ
อี
อ่ะ
เดี๋ยว
ขอจบเพียงเท่านี้อะไร
ขอจบเพียงเท่านี้
กดไลค์กดติดตาม
ไปแล้วไปแล้ว ไป